สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสนะครับ แหมเล่นเกมนี้มาจะ4วันเต็มนะฮะ4วันจริงๆนะครับเนี่ย เหลือ26ชั่วโมง ตอนนี้ปรากฏว่ามลพิษที่บ้านเราเริ่มเยอะครับดูนะครับ เห็นไหม ผมก็เลยทำโรงบำบัดน้ำเสียขึ้นมาเรียบร้อยแล้วฮะ กากใยพวกนี้ เพิ่งรู้ว่าต้องทำโรงบำบัดน้ำเสียไงล่ะ ทำไม เครื่องไม่เดินครับ ท่อตัน เปิดโอเค เปิดแล้ว ทำงานไหม ทำงานแล้วนี่ น้ำเสียเฉยเลยครับ ต้องน้ำดีเข้าไปในพื้นที่ใหม่ แย่แล้ว โรงงานอุตสาหกรรมทำพิษ ถ้าปิดอย่างนี้น้ำจะขึ้นไหม ก็ไม่นี่ แม่เรามีบ้านเรามีทุกอย่างแล้วนะครับโรงงานเราก็กำลังทำอยู่นะฮะ ทุกบล็อกนี่ต่อมาจากมือของเราเลยนะครับเนื่องจากว่าเราต้องไปหาแร่ทองฝั่งนี้นะครับนี่ แต่บ้านเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ เราต้องทำถนนข้ามมามันไม่มีทางเลยนะครับ ที่เราจะ ดูดิ คือมันไม่มีทางอะน้ำเยอะมากอะใบโลกที่ผมรีเจนมานี้ ต้องข้ามมานะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องสร้างถนนคอนกรีตนี้ทรัพยากรนี้อย่างสิ้นเปลืองฮะ เพียงแต่ว่า เราก็ต้องทำมันนะ อ๋อ
สถานีสูบน้ำมันเหรอครับ
ส่วนน้ำมันน่ะ ดูแล้วใกล้ๆบ้านเรามีนะ อยู่ข้างล่างอ่ะใกล้ๆบ้านเลยอ่ะ แต่ว่า
โอเค
ที่เราทำทางไปฝั่งนู้นน่ะก็เพื่อที่จะไปเก็บมะละกอ ไม่ใช่ <laughs> ทอง ได้ข่าวว่าทองมันอยู่ป่าฝนใช่ไหม เนี่ยเห็นในแผนที่ไหมกำลังทำงานก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ หมดแล้ว ถนนหมดแล้วจ้าโอเคกลับไปสร้างต่อครับประมาณ2ชั่วโมงเจอกันใหม่
A few minutes later.
ก่อนที่เราจะไปสร้างถนนต่อเราไปดูเกียร์เก็บเกี่ยวข้าวกันดีกว่า
เก็บจนหมดแล้วเหอะพี่
วาย ทำไมเร็วจังวะ โอ้โหใช้รถนี่ว่ะ เอาทำไมมีดอกทานตะวันขึ้นด้วยอ่ะ
ก็เราไม่ได้ปลูกอะไรมันก็จะมีอย่างอื่นขึ้นมาแทน
ดินยังดีอยู่แถวนี้ห้ามมาสร้างโรงงาน ถ้าสร้างโรงงานปุ๊บจะเกิดอาการดินเป็นพิษเหมือนท่านบ้านเรานี่ <laughs> สว่างไปแล้ว แถวนี้ดินไม่เป็นพิษ หมาป่ามันนอนชิวอยู่เลยเนาะ หมาจิ้งจอก เอาแล้วมันเก็บพวกทานตะวันไปด้วยไม่ได้เหรอ
ทานตะวันมันเป็นพืชที่ไม่ได้เก็บ
อ๋อ
พี่ต้องเอาเคียวเกี่ยวเอง
หญ้า อันนั้นโตยังฝั่งนั้นนะเอ้าเกียร์มันเก็บแล้วมันก็หายนี่ก็ต้องปลูกใหม่นี่
ครับอะไรครับ ใช่ต้องปลูกใหม่ ทุ่งข้าวสาลีเก็บแล้วหายปลูกใหม่
เกียร์ให้ถ้าพี่ทำมอดแบบว่า ปลูกไก่นี่ไว้แต่ละที่เลยไหมแต่นี่มีมอดปลูกอยู่ปะ ที่เนี้ย
โหพี่ถามจริงปลูกแล้วจะคุ้มจริงไหมเนี่ยคือไอ้ที่ไถมาเมื่อกี้ได้ข้าวสาลีมา96กับเมล็ดอีก10
มันมีแถวเดียวใช่ไหมล่ะที่เกียร์ปลูก
ใช่แต่พอเวลาใช้ คือมันต้องแบ่งไปแฮะ มันต้องแบ่งไปส่วนหนึ่งทำเมล็ด
งั้นก็ทำเมล็ดให้หมดก่อนดีเราจำเป็นต้องใช้ข้าวสาลีตอนนี้ไหม
ข้าวสาลีถ้ามันมีเก็บสต็อกเอาไว้เยอะมันก็จะไม่ต้องห่วงอ่ะก็คือจะใช้ทำขนมปังไปได้อีกนาน
เกียร์ก็
เพราะว่าตอนนี้อาหารหลักของเราเป็นขนมปังไปแล้ว
งั้นก็ทำเม็ดข้าวสาลีไปอีกก่อนก็ได้ทำเนื้อกินไปก่อน ทำเม็ดให้หมดเลยมันจะได้มีปลูกเยอะๆไงเมื่อกี้ปลูกก็ได้แค่แถวเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วรถเข็นใครจมดินอยู่เนี่ย
ไหนอันนี้รถผมที่ผมทิ้งเอาไว้นี่อยู่แล้ว ผมทิ้งไว้นี่อยู่แล้วคันหนึ่ง เอาไว้ใช้แบบทำงานด้วยมือที่นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ที่นี่ไป
ไป เจ้าอุกกาบาตมันเหลือ25วัน21ชั่วโมง11นาที40วินาที มันจะพุ่งชนโลกทุย เราเล่นเกมนี้มา4วันแล้วนะครับ4วันกว่า เวลามันนับเป็นเวลาจริง นี่เราแทบไม่ได้นอนกันเลยนะนอนแค่10นาทีเองมั้งใช่ป่ะ10 นาทีสำหรับในเกมนี้พอนอนปุ๊บเวลามันจะเร่งกันนะ
อืม
เจ้าไม่มีทางได้ชนโลกค่ะหรอก
โอเคเรียบร้อยครับทำเมล็ด
มา
99
<coughs> ระหว่างรอเกียร์เดินมาไปขุดเดิร์ทเราไปชมบ้านกันนะครับ วางของเต็มพิกัดมากตอนนี้ สวย บ้านเรานั้นน่าอยู่ว้าย ไอ้เหี้ยตกใจ
อะไรพี่
<laughs> วางสัตว์สตาฟไว้ตรงลิฟต์ไงโผล่หน้ามาพอหันกลับไปปุ๊บ มันเหมือนจะเอ๋อะ โอ้ยไอ้แกะบ้า โอ้โหน่ากลัวว่ะ แหมอยากให้เกียร์ขึ้นลิฟต์มาดูสภาพไปจริงๆ โอเค นั่นนะครับชั้นนี้วางเป็นไงการจัด decoration ของผมนี่พื้นที่ไม่เสียเลยนะครับคือแม่งไม่มีที่เดินนะ <laughs> เขาเน้นอะไรนะเน้นใช้งานไม่ได้เน้นสวยงาม นี่เวลาเราอาบน้ำมันก็จะอยู่ข้างๆเสือ โอ้มองออกไปเจอน้ำแดงคลัก ไม่ธรรมดาจริงบ้านนี้ เราไปดูชั้น2กันนะครับ เนี่ยบอกว่าจะพาไปทำถนนใช่ไหม เปื่อยก่อน ลิฟต์มาลิฟต์ลงมา
รอแป้งสาลีมา ตอนนี้ก็ เอาอาหารที่มีกินไปก่อน
เกียร์มาหรือยัง
กำลังตุนของ แล้วก็ต้องไปเอา อะไรนะ ไปเอารถเข็นหนึ่งอัน
ใช่เดี๋ยวไปเอารถเข็นกันที่นู่นไง นี่ชั้น2นะครับ
ผมเอาบัวลอยไปด้วย34ถ้วย
ชั้น2เป็นไง ห้องครัวใหญ่1ชั้นเต็มๆแล้วก็มีสัตว์2ตัวกำลังวิ่งหนีตายอยู่ ออกจากห้องครัว นี่วิ่งออกจากป่าตรงนี้ เห็นไหมครับ มันวิ่งออกจากป่าตรงนี้เพื่อหนีตายออกไปทางนู้น และมันก็ถูกทำเป็นอาหารตรงนี้ เป็นไงระวังระบบไว้ดี ดูชั้นนี้ครับตกใจแกะบ้าน ห้องนอนครับ มีแกะเฝ้าประตูอยู่2ตัว ไบซันตัวหนึ่ง เวลานอนเนี่ยเราก็จะได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ไง สวัสดีไบซัน โอ้มองพระจันทร์ โอเคส่วนโครงการต่อไปนะครับชั้น4ชั้นลอย เราจะทำเป็นหอดูดาวกัน และบ้านหลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์เราไปสร้างตึกใหม่ แต่เกียร์ตอนเนี้ย
โอเค
เราจะต้องเก็บกากเราจะต้องเก็บกากไว้ที่เดิมก่อนหรือเปล่า
เราต้องไปขุด dirt เราต้องแยกกากไว้ก่อน
แยกไปไหนอะทีเนี้ยแยกไปไว้ที่ถังขยะไหม
แยกไปหนึ่ง storage ที่เป็นขยะล้นๆอ่ะ
ขยะนู่นไงขยะที่พี่ไว้ทิ้งขยะ
ถ้างั้นมาเดี๋ยวผมช่วยขน แล้วไม่ใช่น้อยด้วยนะ เยอะด้วย คือไอเนี่ยมันเอาไปบำบัดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับเอารถตกอีกชิบหาย ไม่ได้ครับ รถตก มาขุดจากรถดิแก แล้วมันไม่ย่อยสลายด้วยนะดูดิ
เอาโทไลท์ด้วยนะ เอาแล้วไงล่ะทีนี้พี่ต้องหา storage แยกกากเอาไว้อันหนึงเลย
ไม่มีกากแล้วตอนเนี้ย กากพวกนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเครื่องใหม่ๆมันไม่ผลิตกากพวกนี้แล้ว ที่นี่มันเป็นที่ทิ้งขยะอยู่แล้วไงแต่ดินอาจจะเสียได้เราต้องรีบทำถนน
ชาวนาเห็นแล้วลมจะใส่ ดินจืด ดินจืด <laughs> ดินซีด <laughs> ปลูกอะไรไม่ขึ้นดินจืด โอ้ยยัดปูนขาวกันนะจะหายไหมวะเนี่ย ไหนดูดิ
นี่เกียร์ เราขนมาที่นี่แล้วใช่ไหมลองดูที่นี่จะกลายเป็นสีส้มไหมตอนนี้กาว population ที่เนี่ยมันไม่มี เนี่ยเกียร์
Pollution 49% Pollution 78% My God Pollution 48% โอ้โหชาวนาเห็นแล้วหน้ามืด <laughs> ไปเถอะ
ลมใส่เข้ามาในป่าสงวนแล้วจะออกซ้ายไปทางนี้ โครงการอันยิ่งใหญ่ไพศาลตัดต้นไม้ นะครับ ทำโครงการอะไรทีก็ตัดต้นไม้ทีนะ
อ่ะไป ผมกลับไปด้วย ได้พวกเมล็ดพันธุ์ได้พวกอะไรพวกนี้มาเดี๋ยวผมจะเอาไปคัดแยกใส่
แล้ว ขับไม่ดีตกนี่ยาวเลยนะแก
ถ้าตกทะเลทีนี่ ของกันเยอะแหละ
ไม่ต้องกู้ซากอะ <laughs> เดี๋ยวต้องทำเลนเพิ่มตอนนี้ประหยัดงบไปก่อน <laughs> โยธางบน้อย
ว้าว
เท่านี้ก็ใช้ของเยอะมากแล้ว
ถนนคอนกรีตนี่มันเร็วดีจริง
เกียร์จะเอาไปคัดแยกตรงนู้นก่อนไหม
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่รถเข็นไป
ลงก่อนเดี๋ยวตก
โดดลงไปได้ตกแบบทำไง ว้ายทำไมมันไม่มาต่อทำไมมันไม่ต่อกันอะ
ไม่ยังทำไม่เสร็จใจเย็น
โอ้ วิศวกรคำนวณไม่ดีนะเนี่ย <chuckles>
พี่คำนวณไว้แล้วไม่งั้นต้องขุดดินบานเลยนะถ้าเกิดทำตรงนั้นน่ะ
แต่ละแต้มแต่ละแต้มแต่ละแต้ม
พี่ นี่พี่ปานีไม่ให้ขุดดิน <laughs> เพราะเห็นว่าขุดเยอะแล้ว
<chuckles> ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ดินเลยนะ
แต่เคลียร์อยากได้อยู่ อาจจะต้องขุดเพิ่ม
โอเคมาคราวนี้ทำอะไรต่อนะข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
ตัดไม้ทำทางสรุปคือพี่จะทำถนนรอบโลกก่อนใช่ปะ
ทำไปที่ทิ้งขยะก่อนเห็นป่ะ
โอเคก็คือให้ตรงไปอีก แล้วค่อยเลี้ยวซ้ายตรงที่ทิ้งขยะ
ใช่แล้ว
อ่ะโอเคตัดไม้รอ
รู้จัก Butterfly Effect ป่ะ ที่แบบ
อืมทำไม
ผีเสื้อกระพีกระพือปีกที่อีกที่หนึ่งสร้างพายุ ทอร์นาโดอีกที่หนึ่ง คือทำไมต้องมาทำถนนเหรอ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพอลิเมอร์พอลิเมอร์อันเดียวเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างรู้ไหมเกียร์ ทำถนนทำที่ทิ้งขยะขุดทองทำที่ขุดน้ำมันทำที่กลั่นน้ำมัน <laughs> สรุปเริ่มต้นจากทำถนน
อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นเหตุว่าทำไมต้องมาทำถนนนี่แหละ แล้วมันยาวโคตรโคตรเลยเนี่ยดูดิ นี่คือทรัพยากรที่เราผลาญจากโลกใบนี้เพื่อมาทำถนนเนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นละ พอข้ามมาฝั่งนู้นได้เราก็จะไปทิ้งขยะที่นี่ไหม นอกจากเอาทรัพยากรมาทำถนนแล้วยังทิ้งขยะบนโลกอีก สุดยอดจริงๆแต่ถ้าไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมแก เห็นนั่นไหม25 วัน 12 ชั่วโมง อุกกาบาต
A few minutes later.
นี่แหละครับถนนข้ามโลก โอ้โห ใครเขาทำกัน
มันช่างใหญ่
เรานี่แหละ เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วถนน อันนี้เป็นถนนเยี่ยมชมสัตว์ป่านะเวลาเราขับรถเข้ามานะ เนี่ย เยี่ยมชมป่าโอ้โห เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นสวนสัตว์นะครับในอนาคตถ้ามีเวลาเนาะ
สวนสัตว์ พูดเป็นเล่น <chuckles>
คงจะมีเวลาทำอ่ะ
โอเคนะผมก็มาดูพี่ให้กำลังใจแล้วกันเก็บของป่ารอ เห็ดเนี่ยเอาไปทำ
คงไม่หรอกพอจบอุกกาบาตแล้วคงไม่ทำอะไรต่อแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็100 กว่าชั่วโมงแล้วเกมโอ้โหบ้าบอ
เล่นเกมอื่นต่อชีวิตเรามันสั้นนะเรายังมีเกมอื่นให้เล่นอีกเยอะ
เออ ใช่แล้ว ทำถนนไปก่อนนะครับ
A few moments later.
เราก็มาขุดรูนะครับ แล้วก็ลิฟต์อุตสาหกรรมอย่างที่บอกนะครับ ลืมไปเฉยเลยเอาละ เราก็มีลิฟต์อุตสาหกรรมที่จะใช้ในการขุด ลงลึกลงไปได้แล้ว แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาอย่างนี้ เอารถเข็นวางไว้ได้ด้วย นะครับ อันนี้มาขุดทำไมนะครับ เราจะสร้างบ่อน้ำมันตรงนี้นะครับ นี่คือผมสำรวจมาแล้วว่าตรงนี้มันแบบจ้ามากเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวสร้างบ่อน้ำมันตรงนี้ ตรงนี้ก็จ้ามากเหมือนกัน oil field นะ แล้วก็ที่ทิ้งขยะจะอยู่นี้นะฮะ ถนนยังทำมาไม่ถึงหรอกอีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆถนนนี่ถนนถึงนี่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทำถนนออกไปนะครับ นี่ความคืบหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ